ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เช่นเคยแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเอง วันนี้ประจำวันที่ 16 สิงหาคม เป็นวันหวยออกถูกไหม แล้วตลาดหุ้นก็หวยออกเช่นเดียวกัน โอ้โห วันนี้เทรดกัน โอ้โห 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็หลายตัวนะครับที่เราจะเล่น day trade ได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเลือกเล่นได้ในช่วงเช้าเลยนะ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยดันราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะอ่ะ โอเคครับ ก่อนจะไปเริ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิม เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย ตอนนี้เรามี TikTok ด้วยนะครับ <laughs> ก็คือลงหลายช่องทางมากนะครับ ก็พยายามลงแบบสลับสลับสลับเนาะเพิ่มความวาไรตี้บางคนแบบถนัดช่องทางไหนก็ติดตามแล้วกันนะครับ แต่อย่าลืม Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปขออัปเดตนะครับในส่วนเซตนิดหนึ่ง นะครับเซตอย่างที่บอกไปนะว่าจุดที่เรา mark ไว้เลยเนี่ยก็คือ 1,632 ถูกต้องไหมครับ และมันก็ขึ้นไปยืน แล้วก็สร้างแบบเหมือนกับ test แนวต้านสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมา เนาะมามองว่า ดังนั้นอ่ะไอตัวจุดแนวรับเนี่ยตรง1,622เนี่ยตรงจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเขาย่อพักฐานแค่นี้นะ แต่ว่าไม่รู้จะพักฐานไปถึงไหน แต่ว่า1,630เนี่ยถึงแน่ๆนะครับ ต้องแบบอย่างเงี้ยต้องโดนแน่ๆเพราะว่าหลายตัวประกาศ 1 คือประกาศงบออกมาดี 2 คือการ ไอดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาคือคาดการล่วงหน้ามาแล้วว่ามันจะเป็นตามนี้แล้วก็ประกาศออกมาตามนี้ นะครับ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะเศรษฐกิจก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ ตัวธุรกิจหลายๆ ธุรกิจก็เริ่มขยับกลับมา เริ่มทำ S curve new curve ของตัวเองเริ่มขยันนะครับ ปั่นตัวเองขึ้นไปนะครับในช่วงนี้เนาะดังนั้นตอนนี้ทิศทางของตลาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี บวกกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า NASDAQ ของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ ต่างๆนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นด้วยนะก็เลยทำให้แบบนี้อานิสงส์มันก็เริ่มไหลแล้วเนาะทีนี้เรามาดูครับว่าวันนี้เป็นยังไง วันนี้บวกขึ้นมา 4.7 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ มูลค่าการซื้อขาย 70,000 ชอบมากจริง 76,000 ล้านเนี่ยชอบหลัก 60,000 ล้านอัพนะครับ มันทำให้เหมือนมันเทรดง่ายอะ่ะ แล้วก็คนที่ซื้อหนักนะครับ ก็จะเป็นต่างชาติอยู่ดี แต่ที่มาร์คบอกให้ระวังคืออะไร อันเนี้ยคือการเข้าซื้อของเขา และเขาก็เข้าตามเซ็ต50ซะส่วนใหญ่ นะครับ สถาบันติดลบต่อเนื่องเลย คือสถาบันเนี่ยมาร์คยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาซื้อ ช่วงไหนเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ตั้งแต่ที่ ตัว LTF บางตัวเนี่ยครบ 7 ปีแล้ว ก็ขายทยอยขายทยอยขายทยอยขาย คือก็ยังไม่เห็นซื้อกลับมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะแล้วก็บลจนะครับ ก็คือกลุ่มโบรกเกอร์ก็ลบ 1,900 แล้วก็ในประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง take profit กันแหละในประเทศนะครับ ก็ลบไปที่ 2,400 เนาะอันนี้ก็จะเห็นและทีเนี้ยพอเราไปดูเนี่ยใน SET 100 SET 50พวก MAI เนี่ยเราจะเห็นว่า มันติดลบนะ เพราะว่ารายย่อยอย่างเราเนี่ยเราจะไปขาย MAI เล่น Day Trade MAI ถูกไหมครับ แต่ในเซ็ต50เนี่ยมันเป็นการซื้อของ ต่างชาตินะครับ มีการดันซื้อเข้ามาดันซื้อเข้ามา เราก็เลยจะเห็นว่า ตลาดหุ้นนะมันดันขึ้น แต่ทำไม MAI ติดลบนะวิธีการก็มันลักษณะมันก็จะประมาณนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราก็คือเลือกในตัวที่เซ็ต50หรือตัวที่ผลประกอบการดี ช่วงนี้สิ่งที่มาดูมาไม่ค่อยได้ดู PE PV นะหรือว่า EBITDA เท่าไหร่ เพราะว่าการที่จะมาเปรียบเทียบเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเนาะมันอาจจะไม่เหมาะกับ สถานการณ์ตลาดแบบนี้นะครับโอ้ทำไมวันนี้พูดยาวพูดเยอะอ่ะโอเค อัปเดตไปเพียงพอแล้ว ทีนี้มาดูตัวหุ้นหน่อยดีกว่า หลายๆ คนคงรอตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว AMANAH นะครับ ตัว AMANAH เนี่ยเท่าที่มองนะแนวรับ 4.28 stop loss ใช้ 4.10 แล้วก็แนวต้าน test 4.68 นะครับ ในโซนนี้ถือว่าค่อนข้างกรอบดี กรอบดีนะ มามองว่าน่ารับนะครับสำหรับตัว AMANAH พรุ่งนี้ใครที่สนใจนะครับสำหรับตัว AMANAH เนี่ยค่อนข้างโอเค พอมาดูในส่วนของ RSI ก็มีการย่อนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ ดีเพราะอะไรเพราะว่าขายออกมาบ้างนะครับ อย่าซื้อกันเยอะเนาะไม่งั้นมันจะไล่ราคาขึ้นไม่ทันเนี่ยกราฟที่มันเด้งขึ้นไปตรงเนี้ยเราเห็นเขาพักฐานแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันจะจบ ไปที่จุดไหนไง พอเราไม่รู้ปุ๊บ พักฐานมาดีกว่า play safe ให้กับคนที่ลงทุนแบบเราหน่อย นะครับ ดังนั้นตัวนี้ให้ไปต่อถือว่ารุ่งครับผม ตัวต่อมา AS นะครับ AS เนี่ยแนวรับ 16.5 ยังให้ที่เดิมจุดเดิมนะครับ Stop Loss เนี่ยมาร์คใช้ในโซน 15.7 นะ ส่วนแนวต้านก็คือ 17.9 ก็มีสิทธิ์ขึ้นจะไป test นะครับ เราจะเห็นว่า Time Frame 30 เนี่ยมีการขึ้นไปยืนด้วยเนาะ และพอพักฐานแบบนี้ถ้าเป็นคนที่เล่น Day Trade นะครับเขาจะเข้าแล้วนะครับในโซนนี้ แล้วก็รอเด้งขึ้นไปชนแนวต้านตรงนี้ก็เก็บไป แต่บางคนเขาจะรอมาถึงฐานแบบมาร์คเนี่ยก็จะรอมาถึงฐานก่อน จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่เราจะเล่น Day Trade นะครับ ตัวนี้ขึ้นปันผลวันที่ 24 นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในการซื้อนิดนึงเนาะ เพราะว่าปันผลออกมา 0.3 เลยทีเดียว RSI ตอนนี้ก็เกิน 70 แล้วนะครับ ถามว่า ทรงดีไหม ตัวนี้ยังรุ่ง แต่ไม่ใช่จังหวะที่จะเข้านั่นเอง เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันครับว่าการย่อของเขาวันนี้เป็นแท่งแดงใช่ไหม ขออีกสักแท่งหนึ่ง นะครับ ให้ RSI มันย่อมาหน่อย เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าของเราได้เช่นเดียวกันครับผม โอเค ตัวนี้ถือว่าให้ไปต่อนะครับ ตัวต่อมา CHG โอ้โห ตัวนี้น่าจะ test 4 บาทได้เร็วๆนี้แหละเนาะ และถามว่าตัว CHG เนี่ยมาร์ครอ test ตรงไหนมาร์ครอ test 3.76 นะครับ เป็นจุดที่ ตั้งไว้เนาะ แล้วก็ถามว่าจะขยับเมื่อไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องรอจังหวะที่เขาขึ้นไปเบรก เหนือ 4 บาท แล้วก็ยืนพักฐานไม่หลุด low เดิมที่ 3.92 นะครับ พอไม่หลุดตรงนี้มาโอเค อย่างเงี้ยค่อยน่าเข้า แต่มามองว่าน่าจะขยับลง เพราะตรงนี้นะครับ ปันผล 0.09 มีสิทธิ์ย่อแน่นอนนะครับสำหรับตัว CHG ไม่ต้องรีบต้องเร่ง RSI ทะลุ เอ้ย RSI ไม่ทะลุเว้ยRSI ไม่ทะลุนะครับ ดังนั้นคนที่แบบใจร้อน เลือดมันร้อนนะครับ อยากลุยแล้วตัวนี้ก็ยังพอที่จะ ออมแอมแอมในการทะลุได้ แต่สำหรับมาจะไม่ไล่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แต่ยังถือว่าให้ไปต่อครับ ตัวต่อมา KBank มันไปต่ออยู่แล้วแหละ แนวรับยังที่เดิมนะ 148 บาทนะครับ Stop Loss ใช้ 143 ส่วนแนวต้าน 159 นั่นเอง ก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับกลุ่มแบงค์ เรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มแบงค์เป็นยังไงเนาะก็ถือว่าให้ไปต่อ RSI ตอนนี้นะครับก็ โอ้โหปิ่มมาก <laughs> เป็นแบบปิ่มน้ำอ่ะเหมือนแบบปิ่มแก้วแล้วจะล้นอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ล้นนะ ก็ลุยต่อนะครับสำหรับตัว KBank นะ แต่โซนแนวรับ 148.5 ตรงนี้น่าสนใจเวอร์ ไปต่อครับ Leo แนวรับ 12.4 ครับ Stop Loss ใช้ 11.9 แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 13.2 สำหรับตัว Leo มาว่า test แน่ๆนะครับ แนวต้านอันเนี้ยทรงแบบโคตร คือกลับมาชัดอ่ะ ถ้าเราดูภาพย้อนกลับมานะ เราจะเห็นแล้วว่าทรงมันเป็นขาลงใช่ไหมครับ แต่การพักฐานในโซนเนี้ย ในกรอบเนี้ยของ Leo เนี่ยถือว่าเป็นกรอบที่พักฐานได้แบบค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเนาะ ยิ่งตัวงบออกมาดูดีด้วยเนี่ยทำให้ราคาของ Leo เนี่ยดันขึ้นไปได้ค่อนข้างเร็ว ดังนั้นต้านที่จะ test เนี่ยไอโซน 13.2 เนี่ยเป็นต้านแบบเบาๆ แต่ต้านหนักๆของมันเลยคือ 14 บาท นะดังนั้นไอ้ 13.2 เนี่ยเรา take 50% ไปก็เฉยๆ ถูกไหมครับ แต่ถ้า ในโซน 14 บาท แนะนำให้ take 100% นะปันผลวันที่ 26 0.2 นะครับ ก็ใครที่ไม่อยากเล่นถือปันผลก็ต้องลองดูเนาะว่าจะเอายังไงกับตัว Leo นะครับ RSI ตอนนี้เกินแล้วไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเข้าของพวกเรานะ ไม่ต้องดู MACD เลยนะ ดูแค่ RSI เนี่ยคือจบเลย เห็นภาพชัดเจนนะครับ โอเค ไปต่อตัวต่อมานะครับ ตัว SIRI เนี่ยแนวรับตอนแรกให้ไว้ในโซนนี้ครับ ในโซน 1.01 เนาะ เดี๋ยวมาขอดูย่อยลงไปให้เห็นนิดนึง 1.01 โอ้ไม่ได้แล้วแบบเนี้ย ไม่ได้แล้ว นะครับแนวรับขอเลื่อน นะครับขอเลื่อนจะมาเล่นแท่งนี้แล้ว สำหรับ SIRI พรุ่งนี้รอนะครับสำหรับตัว SIRI นะรอเล่นได้เลยแนวรับ 1.05 ครับ stop loss ใช้1 จุด stop loss ใช้บาทหนึ่งพอดีแล้วก็แนวต้าน 1.11 แต่คิดว่าน่าจะขึ้นไป test ได้สำหรับตัว SIRI วันนี้ volume SIRI 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีสิทธิ์ที่จะไปต่อสำหรับตัว SIRI มาร์กแนะนำนะครับที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้ RSI ตอนนี้ SIRI เชิดเกินนะครับ เกินเป็นยังไงเกินทะลุไหมเกินทะลุด้วยนะครับพอเกินทะลุเนี่ย ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะขยับไปต่อนะแต่ว่าก็เป็นจุดที่คนเข้าซื้อเยอะเกินแล้วนะก็พักฐานลงมาในโซน 1.05 นี่แหละครับมาให้เรารับนะครับสำหรับตัว SIRI ใครที่ตามพร้อมลุยเตรียมเงินในกระเป๋านะครับตัวต่อมาเสนาใครได้บ้าง ยกมือหน่อยนะครับแนวรับ 4.08 นะ stop loss ใช้ 3.76 แนวต้าน 4.36 สำหรับตัวเสนามามองว่าพักดี แต่คลื่นยังไม่สวยมากแล้วก็ปันผลวันที่ 24 เช่นเดียวกัน 0.1 สำหรับเสนา โอ้ยลืมใส่ ฟึบ เสนาเนี่ย ได้วันนี้แหละ นะครับเสนาเนี่ยที่ได้เพราะว่าก็ทำตามแผนเนาะเราเฝ้าตัวไหนเราก็ต้องดูตัวนั้นแหละ นะครับก็ใครที่สนใจก็ลองดูนะครับสำหรับตัวเสนานะ ตัวเสนา RSI ตอนนี้อยู่ในโซน67นะครับก็ใกล้ๆ70แล้วก็เตรียมนะครับ overbought ก็อาจจะมีแรงขายออกมานะครับสำหรับตัวเสนานะ ให้ไปต่อครับยังไม่มีตัวไหนหลุดแบบอะไรเลยเหรอโอ้โหตัวต่อมาท็อปไทยออยไทยออยแนวรับนะครับให้ไว้ที่ 53.5 นะครับอาจจะช้าไป เนาะไม่ทันใจเขาไปต่อเว้ย พอไปต่อเนี่ยถามว่าเตรียมไล่ไหมอันนี้มาร์คจะไม่ไล่นะครับเพราะว่าแนวต้านเนี่ย57เนี่ยถ้ามาร์คตีตัวราคาเนี่ยมันจะไม่คุ้มไง 2% ใช่ไหมแต่ถ้าติดลบ ก็ 10% นะครับก็อาจจะไม่คุ้มสำหรับหลายๆคนเนาะดังนั้นมาใช้โซนแนวรับตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพักฐานตรงเนี้ย ก็ค่อนข้างโอเคเพราะว่าเดี๋ยว gap แท่งเนี้ย เขาต้องขึ้นไปปิดให้ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นตอนเนี้ยก็ใกล้ชนแล้วหรือว่าชนแล้ววะ ใกล้ชนแล้วนะครับก็อีกแค่แบบ 4-3 จุดก็ครบแล้วสำหรับตรงนี้เนาะดังนั้น ท็อปไทยออยให้ไปต่อครับผม โอเคตัวต่อมา NCH นะครับ NCH เนี่ยแนวรับ 1.42 ครับ Stop Loss ใช้ 1.33 แนวต้าน 1.67 สำหรับ NCH เนี่ยมามองว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันทดสอบสุดท้ายถ้าพรุ่งนี้เปิดเป็นแท่งเขียวหรือยืนไม่หลุด 1.49 ตรงนี้เราเข้าได้เราก็เข้านะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกลับตัวในคืนนี้นะ ในคืนนี้เป็นการกลับตัวแล้วถ้าเปิดเป็นแท่งเขียวอีกสักแท่งหนึ่งแบบนี้มาร์กจะเอาเข้า favorite หรือไม่ก็ลองซื้อไปก่อนสักไม้หนึ่งนะครับเพื่อที่จะ test ตรงนี้เนาะ RSI ตอนนี้นะครับยืนในโซน 63 ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับถึงแม้แท่งนี้จะแท่งแดงนะครับแต่ว่ามองว่ายังน่าสนใจนะครับสำหรับ NCH นั่นเองให้ไปต่อครับ ตัวสุดท้ายปะวะ อ่ะสุดท้ายและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวแบม แบมเนี่ยไม่กลับแล้วแหละ ยักษ์ของเรานะครับยักษ์พร้อมลุยเดี๋ยวนะขอไปดูย่อย เพราะว่าถ้าเราไปไล่เกินเดี๋ยวเจ็บ อ่ะโอเค แบมยกครับแนวรับ 17.9 stop loss ใช้ที่เดิม 16.7 แนวต้าน 19.1 แล้วก็คิดว่าถึง นะครับใครที่ สนใจนะครับในตัวของแบมก็ลองดูเนาะว่า ใครติดดอยมานานเพราะว่าแบมเนี่ยมาเชื่อว่าน่าหลายคนน่าจะติดดอยเพราะว่าก่อนหน้านี้แบมเคยขึ้นไปถึง20 บาทนะครับแล้วก็กลับลงมาในโซน17 บาท ถามว่ามันจะกลับขึ้นไป test เร็วๆนี้ไหมมีสิทธิ์นะครับที่จะกลับขึ้นไป test เร็วๆนี้ นะเพราะว่าเท่าที่มาเห็นเนี่ยในสัญญาณการกลับตัวค่อนข้างชัด ในตัวแบม ชัดมาสักพักแล้วแหละเป็นอาทิตย์แล้วเพราะว่าติดตัว หุ้นการบ้านรายไม่ใช่หุ้นการบ้านรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันเรามาแทบจะทุกอาทิตย์ถูกไหมอ่ะโดยรวมของแบมเนี่ยเท่าที่พูดมาเนี่ยถือว่าโอเคดังนั้นพรุ่งนี้ก็เอาเข้า favorite นะครับถามว่าตัวไหนที่เข้าบ้างอ่ะAMANAH ละ1 AS ยังดีกว่า CHG ยังนะครับ KBank ยัง LEO ยัง SIRI โอเคเอา SIRI นะ SENA เอา TOP ยัง เดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกก่อน NCS เอานะครับ แล้วก็แบม อ่ะ มีประมาณนี้นะครับตัวที่เราจะเก็บพรุ่งนี้ อ่ะทีนี้มาดูตัววันนี้หน่อยดีกว่าไปทีละตัวนะตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว ACE นะครับ ACE เนี่ยให้แนวรับไว้ที่ 2.68 ใช่ไหมแล้วก็ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับก็ไป test ใน 2.8 ตรงนี้ใครอยากจะลอง อ่ะอีกสักไม้หนึ่งก็รอย่อมาว่าน่าจะกลับมาให้ได้ถืออยู่นะครับแนวรับก็ตรงนี้แหละครับ 2.68 เนาะ stop loss ใช้ 2.62 ส่วนแนวต้าน 2.98 สำหรับ ACE นะครับถือว่าน่าจะถึง แล้วก็น่าสนใจด้วยสำหรับตัวนี้นะ มันมีเคยบิ๊กไว้และแท่ง 2 แท่งแต่ว่าพอ กำไรเราโอเคแล้วเราล็อกกำไรนะสำหรับ ACE ไม่งั้นขาดทุนนี่ให้ดู ขึ้นบิ๊กไว้ทะลุไปตรงนี้ล็อกกำไรได้ล็อกไปก่อนนะครับหรือแม้ร่วงมาสัก2 stop 2 แท่งนะครับ2แท่ง candle ก็ขายไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรูดอีกแล้ว ลองมาตั้งดูว่าหลุด stop loss ไหมไม่หลุด stop loss รับเสร็จเด้งเด้งเสร็จย่อหลุดไหมไม่หลุดรอนะครับแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ปล่อยเนี่ยถ้าหลุดเมื่อไหร่ปล่อยไม่งั้นเจ็บนะครับสำหรับ ACE นะ ประสบการณ์เคยสอนพวกเราไว้อย่างแน่นอน โอเคตัวต่อมาครับ Apico เนาะโอ้โหตัวนี้ เปิดกระโดดเวอร์มาก เดี๋ยวนะขอไปดูย่อย จะได้ไม่รับแบบเจ็บ โอ้โห ไม่เห็นอีก ห้อง time frame 15 เห็นยัง ยังไม่เห็น time frame 5 เห็นยัง โอเค time frame 5 ค่อยเห็นหน่อย อ่ะ ตัวนี้นะครับ แนวรับมาขอใช้ตรงนี้นะ 22.5 นะครับ stop loss ใช้การปิด gap แท่งนี้ก็คือ 21 บาท ส่วนแนวต้าน 24.6 สำหรับตัว AH นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดกระโดดที่น่าสนใจในการที่จะเอาไป day trade ได้นะครับ แบบนี้เนาะ เพราะว่า volume peak เปิดกระโดด RSI โดด องค์ประกอบครบ day trade ก็มีสิทธิ์ลุ้น น่ารักน่าลุ้นนะครับสำหรับตัวนี้เอาเข้า favorite ครับ ปันผลสิ้นเดือนยังมีเวลานะ อีกตั้งครึ่งเดือนนะครับสำหรับ AH ไปต่อครับ AS โอ้โห AH แล้วก็ AS นะครับ Asia Soft นั่นเองเนาะแนวรับ 16.5 ครับ Stop Loss ใช้ 15.7 แนวต้าน 17.9 ยังมองภาพเดิม ไปต่อตัว ESSO ESSO เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยเนาะเพราะว่าเขามีสิทธิ์ขึ้นไป test 12 บาทอย่างแน่นอนนะสำหรับ ESSO นะ แต่แนวรับที่น่าสนใจอยู่ที่ 10.7 บอกแค่นี้ว่าอยู่ที่ 10.7 ใครได้ตัวโซน 10.7 ไปถือว่าค่อนข้างโอเค Stop Loss ใช้ 10 บาท แนวต้าน 12 เนี่ยถึงแน่ ๆ เร็ว ๆ นี้นะครับ เพราะว่า RSI เริ่มขยับตัวงบเนี่ยจาก 800 ขึ้นมา 8,000 ก็คิดเอาว่าจะไปได้ขนาดไหนนะสำหรับตัว ESSO นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค ลุยนะครับ ตัวต่อมา JWD โอ้โห จะได้ขายแล้วเว้ยนะครับ JWD เนี่ย แนวต้าน เอาแนวต้านก่อนนะ แนวต้าน 16.3 นะครับ จะถึงแล้ว แล้วก็ stop loss ใช้ 13.4 เนาะส่วนแนวรับ 14.6 เพื่อนๆก็ลองดูว่าจะถึงไหม แต่ม้ามองว่าไม่น่าจะถึงแล้วแนวรับนี้นะครับ อาจจะมาใช้รับในโซนนี้แทนนะ 15.6 แต่ในการรับ 15.6 คุณต้องเอาแนวต้านขึ้นไปที่ 17 ถึงไหมวะ ไม่ถึง <laughs> คุณต้องเอาแนวต้านไปที่ไม่ใช่ 4.5 นะ ต้องประมาณโซน 17 บาทในโซนนี้เนาะ แต่ว่าของม้าจะ take ตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าสัญญาณการกลับตัวของเขามาแล้วนะครับ มาแล้ว big ไว้เด้งไม่หลุด low ไปต่อ อันเนี้ยกลับตัวมาแล้วชัดเจนเนาะดังนั้นต้องล็อกกำไรนะครับมาก็จะล็อกกำไรไปเนาะแต่ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็ติดตามตัวหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ก็ได้ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเดตตัวนี้ให้เรื่อยๆเนาะจนกว่าวันที่รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่มาให้นะครับ JWD ลุยต่ออย่างแน่นอนครับ ตัวต่อมา Home Pro โฮมโปรเนี่ยให้แนวรับไว้ที่ 13.3 ใครได้บ้างอะตรงโซนเนี้ย นะครับอันนี้มาไม่ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นในสินค้าพวก อุปโภคบริโภคเท่าไหร่ นะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยพูดผิดสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มาดูในกลุ่ม retail ดังนั้นตัวนี้แนวรับ 13.3 ครับ Stop Loss ใช้ 12.5 แนวต้าน 14.3 การที่มีแรงซื้อเข้ามาแบบนี้นะครับเกิดจาก นักลงทุนต่างชาติที่เขาเข้ามาไล่ในเซ็ต50เนาะโฮมโปรเป็นตัวหนึ่งที่คนเขาไล่ซื้ออยู่แล้ว นะครับดังนั้น ก็น่าจะกลับมานะครับสำหรับตัวโฮมโปรนะ แล้วก็มีสิทธิ์ขึ้นไป test ในโซน15 บาทได้เลยอันเนี้ยมองยาวอ่ะเอาจริงโฮมโปรมองยาว ก็น่าสนใจนะครับ RSI ตอนนี้ถือว่าเชิดใช้ได้ เนี่ยพอเรามาดูงบย่อยลงไปอีกก็จะเห็นแหละว่า จาก 1,400 นะครับขึ้นเป็น 1,500 เนี่ยก็มีการ growth ขึ้นเนาะหลายคนก็มองว่าอ้าวถ้าเติบโตแบบนี้ปี quarter หน้าก็น่าจะไปต่อได้ก็เลยมองให้ไปต่อนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว SIRI บอกไปแล้วเนาะแนวรับ 1.05 นะครับ Stop Loss ใช้ 1 บาทแนวต้าน 1.11 ตัวต่อมาสยามแก๊สนะครับก็คือตัว SGP นั่นเอง ตัว SGP เนี่ยแนวรับมาขอโซนนี้นะ โซนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่ารับโซนนี้ เนาะ10ประมาณ11.4 11.5 ในโซนนี้ Stop Loss ใช้ 10.8 แนวต้านมองไว้ที่ 12.7 แล้วก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับไปถึงเพราะ คลื่นนี้ เก็บของกันนานพอสมควรเนี่ยกี่เดือน 1 2 3 1 2 3 4 5 6 เดือนนะครับเก็บของกันอยู่ 6 เดือนนะในโซนเนี้ยแล้วก็มาเก็บอีกรอบนะครับแหมภาพมันสะท้อนเคยเกิดมาแล้วนะครับดังนั้นเราต้องติดตามเนาะตอนนี้ปันผลวันที่ 24 นะครับ 0.2 งบออกแล้ว ถ้าเทียบกับ quarter 2โอ้โหโตขึ้นแค่แบบ 1% เองอะถือว่าค่อนข้างน้อยแต่ใน Q3 ที่เขาเคยทำได้เขาเคยทำได้พันนะ เลยอยากรู้เลยว่าจะขึ้นไปถึงพันได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดู backlog ก่อนเดี๋ยวมาบอกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว สยามแก๊สนะ โอเค RSI อุ้ยสวยสวยเลย นะครับสำหรับสยามแก๊สตัวต่อมา TKN หรือว่าเท่าแก่น้อยของเรานั่นเองเท่าแก่น้อยเนี่ย โอ้โหภาพเดิมที่เดิมวงเดิม เท่าแก่น้อยนะครับแนวรับขอให้ไว้ที่ 7.6 นะ Stop Loss ใช้ 7.2 แนวต้าน 8.3 นะครับกรอบนี้สำหรับเท่าแก่น้อยเป็น sideway ครับ เท่าแก่น้อยเป็น sideway เนาะก็ย่อลงมาก็ซื้อนะครับแล้วก็เด้งไปชนก็ขายนะครับสำหรับตัวเถ้าแก่น้อยปันผลวันที่ 24 0.09 ไม่ค่อยดี นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีอย่าเอาปันผลนะ RSI ตอนนี้เกินแล้ว นะครับก็เดี๋ยวรอเขาย่อลงมาแล้วเราค่อยมาเล่นนะครับสำหรับตัวเถ้าแก่น้อยครับ ไปต่อเลย ตัว CWT นะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัว CWT เนี่ย โอ้โหคลื่นที่ให้ไว้อ่ะมันเป็นคลื่นที่แบบคิดว่าลงมาถึงอ่ะไม่ถึงเว้ย มาร์กเลื่อนเลยเพราะว่าถ้าแบบเนี้ยไม่ถึงแล้ว คือ ถ้าตั้งยากเกินนะครับการเล่นมันก็จะ ไม่มีโอกาสได้เข้าไปช้อนซื้อนะครับดังนั้น วิธีการเล่นเราก็ต้องแบบ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะวางแผนขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอดูแนวต้าน ที่สำคัญของเขาก่อนนะ โอเคเห็นแล้ว สำหรับตัว CWT นะครับแนวรับเนี่ยที่เดิมนะครับแนวรับอยู่ที่ 2.72 Stop Loss ใช้ 2.58 ส่วนแนวต้าน 3 บาทกลมๆเป็นจิตวิทยานะ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปเทสพอดูงบออกยังงบยังไม่ออกด้วย นะครับ ถ้างบออกแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้งบยังไม่ออกก็เลยไม่รู้ RSI ตอนนี้เชิดนะครับมีสิทธิ์ที่จะทะยานขึ้นไปต่อสัญญาณการกลับตัวชัดไหมชัดเจนครับกลับตัวแบบนี้นะครับพร้อมลุย ทีนี้มาสรุปหน่อยมีตัวไหนบ้างนะครับที่เฝ้าพรุ่งนี้ ACE อันเนี้ย ลุ้นได้นะครับแต่ถามว่าเข้าเลยไหมตอบได้เลยว่ายัง เดี๋ยวต้องดู RSI ด้วยประกอบ ตัวนี้ก็ยัง AS ก็ยังนะครับ AS ยัง ESSO ไปต่อได้ JWD ไปต่อได้ครับ HMPRO เนี่ยต้องรอเทสนิดนึงเนาะแต่ว่าไปต่อได้อันนี้ไปต่อได้ SIRI SGP ไปต่อได้เท่าแก่น้อยยังครับ แล้วก็ CWT อันนี้ อ๋อมันติดอยู่แล้วอันนี้ได้ครับเพราะว่า volume เข้า20 ล้านถือว่าค่อนข้างโอเค ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเราวันนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้หุ้นการบ้านไปทำการบ้านกันต่อแล้วก็มาร์คบอกไว้ก่อนว่ามาร์คอาจจะสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้อัพทุกวันเนาะเพราะว่าติดไปต่างจังหวัดแต่ก็จะพยายามนะครับอัพเป็นตัวมาให้หรือ จะลงในส่วนของFacebook แทนนะครับก็ฝากไปติดตามใน Facebook ด้วยแล้วกันนะครับชื่อเดียวกันเลยนะ Mark3 Channel นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ